สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนที่รักทุกคนค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในชั่วโมงที่ 7 ค่ะในวิชาหน้าที่พลเมืองของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เราจะมาต่อนะคะ ในเรื่องมีน้ำใจใฝ่สันติค่ะ เราไปดูเนื้อหากันต่อเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับความเหมือนและก็ความแตกต่างระหว่างบุคคลใช่ไหมคะ เราก็ได้เรียนรู้ตรงจุดนี้ไปแล้วคราวนี้ เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะการอยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนักเรียนมา ดูความ แตกย่อยกันนิดนึงนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติก็คือ อะไรบ้าง ไม่ทะเลาะกัน นี่คือหลักๆเลยนะคะนี่คือ อยู่ในห้องเรียนไม่ทะเลาะกัน มีอะไรอีกคะก็คือไม่ทะเลาะกัน ไม่ชกต่อย อันนี้ก็ไม่ชกต่อย ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการชกต่อยกันหรือว่าโต้เถียงกันแต่มีการ ร่วมมือกันในการทำงานพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็จะทำให้งานยังไงคะประสบผลสำเร็จได้ในกลุ่มของเรานะคะ อันนี้ก็คือจะสรุปเนื้อหาคร่าวๆนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันต่อนะคะนี่คือจะเป็นการบ้านนะคะ แล้วก็มาถึงตรงจุดคำว่าการบ้านแล้ว เพราะเราเรียนรู้กัน ในเรื่องเกี่ยวกับมีน้ำใจใฝ่สันตินะคะก็คือมาถึงเกี่ยวกับแบบทดสอบนะคะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการบ้านของนักเรียนนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะว่ารูปแบบ จะทำอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้จะอยู่ในหัวข้อที่2ค่ะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ความขัดแย้งแล้วก็ตอบคำถามนะคะ โดยให้นักเรียนทำอะไรคะ เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในหน้า คำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูสถานการณ์กันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 68 ดูไปพร้อมกันเลยค่ะสถานการณ์ก็คือดูนะคะ ต้องเขียนข้อความหยาบคาย นะคะตำหนิใครคะตำหนิเด็กที่ชื่อไก่ ตำหนิเด็กที่ชื่อไก่ที่ชอบแกล้งตนเองในห้องน้ำใช่ไหมคะ เมื่อไก่ได้มาเห็นในข้อความในห้องน้ำไก่ถึงยังไงคะ มีความรู้สึกโกรธขึ้นมาแล้วก็ ชกต่อยใคร ชกต่อยใครๆนักเรียน ไก่ก็ ชกต่อยเด็กชื่อโต้งทันที เห็นไหมคะอันนี้คือความขัดแย้งภายในห้องเรียน จนเด็กที่ชื่อโต้ง มาระบายข้อความลงใน ห้องน้ำนะคะอันนี้คือสถานการณ์ค่ะคราวนี้นักเรียนดูนะคะ เขาได้บอกไว้ว่า อ่านสถานการณ์ความขัดแย้งและตอบคำถาม สถานการณ์ของอันนี้จะเป็นตัวละคร2ตัวก็คือโต้งกับไก่ใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะ <coughs> 2.1 ค่ะ ทำพฤติกรรมที่เพื่อนไม่ชอบสาเหตุ เป็นยังไงสาเหตุคืออะไร ไม่พูดคุยกันใช่หรือไม่ถ้าเกิดว่าใช่ ให้นักเรียนยังไงคะ ขีดถูก มันอยู่เข้าไข่ตรงนี้หรือเปล่าความขัดแย้ง ต่อไป 2อันนี้2นะคะก็คือ ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ผลที่เกิดขึ้นระหว่างต้นกับไก่ฮะคือคู่กรณีได้รับบาดเจ็บใช่ไหมหรือว่าเพื่อนไม่คบหา อันนี้คืออยู่ในข้อไหนให้นักเรียนขีดถูกอยู่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะต่อไป3ค่ะ มีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไร เกิดเหตุการณ์เนี้ย สองคนเนี้ยต้องมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไร อย่างแรกคือนั่งเฉยๆไม่ทำอะไร หรือว่าขอโทษแล้วก็หยุดทำพฤติกรรมที่เพื่อนไม่ชอบ นี่คือสถานการณ์ที่1ให้นักเรียน ทุกๆหัวข้อเนี้ย ให้นักเรียนขีดถูก มาอย่างละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูสถานการณ์ที่2ค่ะ คราวนี้จะเกี่ยวกับในห้องประชุมกันบ้างนะคะ ในที่ประชุมค่ะเอกกับ1เอกกับ1มี2ตัวละครแล้วนะคะแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันนี่แตกต่างกันแล้วนะแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันค่ะ และต้องการอะไรคะให้เพื่อนในกลุ่มเนี้ยทำตามวิธีการของตนเอง ก็คือ เอกต้องการให้เพื่อน เข้าข้างเขาแต่หนึ่งก็อยากให้เพื่อน เข้าข้างเขาเช่นเดียวกันกลายว่ายังไงคะสองคนนี้ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคราวนี้ สองคนนี้ทะเลาะกันเสียงดังใช่ไหมคะแล้วเอกก็เดินออกจากกลุ่มไปทำให้งานที่ว่าจะลงมือทำหรือว่าเริ่มทำไปแล้วเนี่ย ทำงาน ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จนะคะตามเวลาที่กำหนด นะนี่ก็เกิดปัญหาแล้วใช่ไหมคะคราวนี้สถานการณ์เนี้ย สาเหตุเพราะอะไร สาเหตุเพราะอะไรคะ อย่างแรกคือ ดูไปเลยนะคะ ไม่ขอโทษเมื่อทำผิด หรือว่า ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ให้นักเรียน ขีดถูกข้อเดียวมันจะถูกอยู่ข้อเดียวเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเมื่อสองคนนี้ทะเลาะกันก็คือเอกกับหนึ่งนะคะ หนึ่งงานจะเสร็จเร็วขึ้นเมื่อทะเลาะกันใช่หรือไม่หรือว่างานไม่เสร็จตามเวลาอันไหนดีนะนักเรียนก็เลือกขีดถูก อย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ 3มีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไร เมื่อเกิดข้อความนี้นะคะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเอกกับหนึ่งก็คือพูดคุย กันด้วยเหตุผลแล้วก็ ให้ที่ประชุมเนี้ยลงมติว่าจะเอา วิธีการหรือว่าแนวคิดของใครนะคะ หรือเรียกกันง่ายว่าคือโหวตกันนั่นเองนะคะ หรือว่า อีกวิธีหนึ่งคือไปอยู่กลุ่มอื่นเลยตัดปัญหา คิดว่าน่าจะ เอาหัวข้อไหนดีแล้วก็คำตอบไหนที่ว่าน่าจะถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหัวข้อที่3ต่อนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่าง ปัญหาความขัดแย้งที่เกี่ยวกับการขาดวินัยนะคะในห้องเรียนนักเรียนนึกถึงภายในห้องเรียนนะคะหรือชุมชนของตนเองวิเคราะห์สาเหตุผลที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เสนอแนวทางแก้ปัญหาโดยสันติวิธีโดยทำมาเป็นยังไงคะเป็นแผนความคิดนั่นเองนะคะ ปัญหาอะไรดีก็นักเรียนนึกถึงภายในห้องเรียนก็ได้เช่น ชกต่อยกัน โต้เถียงกันอะไรแบบนี้ถ้าสาเหตุเพราะอะไรนักเรียนก็เขียน มาได้เลยนะคะสาเหตุคือให้เขียน2สาเหตุนะคะส่วนผลที่เกิดขึ้นอาจจะเขียนเป็นข้อก็ได้หรือว่าเขียนบรรยายก็ได้นะคะแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาก็ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปหัวข้อที่4ค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะสาธารณสมบัติในชุมชนมาหนึ่งอย่าง แล้วก็เสนอวิธีการในการดูแลรักษาที่ถูกต้องและวิเคราะห์ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อปฏิบัติและ ในสิ่งที่ปฏิบัติแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามในความคิดนะคะ สาธารณสมบัติในชุมชนก็คืออาจจะเช่น สนามเด็กเล่นสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะคะนี่เรียกว่าสาธารณสมบัติในชุมชนนะคะ สาธารณสมบัติอะไรบ้าง วิธีการใช้แล้วก็ดูแลรักษานะคะ ถ้าเราปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรให้นักเรียนเขียนมาบรรยายสั้นๆนะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ปฏิบัติล่ะ ผลจะเป็นอย่างไร เขียนบรรยายมาสั้นๆด้วยเช่นกันฮะจะอยู่ในหน้าที่69นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะสองหน้าที่ครูแจ้งนักเรียนไปก็คือเป็นการบ้านนะคะการบ้านวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะในหน้าที่68และ69นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้ยังโควิดยังระบาดอยู่นะคะแล้วก็มัน รักษาตัวเองล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ